พ่อพี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการเป็นคนเพื่อเพิ่มภาษาอีสานนะคะอยู่ในช่วงอิสานพาชิมก่อนอื่นจะบอกว่าวันนี้ดิวใส่โทรศัพท์มือถือของดิวอัดคลิปนะคะเนื่องจากว่า memory เหลือน้อยนะคะถ้าสมมติคลิปตัดไปก็คือว่าเมมเต็มนะคะดิวขอบอกไปก่อนนะตรงนี้เด้ มื้อนี้ไปเร็วไปเร็วเพราะว่าคลิปอาจสิบ่ฮอด8 นาที สำหรับมื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วมื้อนี้วันพระก็เลยไปแวะซื้ออันของไหว้ของหยังแล้วก็เลยเหลียวเห็นบักส้มงามๆอยากซื้อมาไหว้อันพระพิฆเนศว่าสั้นดอก ก็เลย ก็เลยไปซื้อเห็นป้ายเขียนไว้โลละ150 บาท ส้มโลละ150เขาก็ซื้อมาไหว้พระเนาะ ก็หยิบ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 เอาไปชั่งปุ๊บ เกินมาขีดหนึ่ง ก็คือว่า โลหนึ่งนี่มีทั้งหมด10 ขีดแม่นบ่ โลหนึ่งมี10 ขีด กิโลละ150ก็ต้องขีดละ15 บาทแม่นบ่ ถืกบ่จักถืกบ่ถืกเด้อข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ เกินมาขีดหนึ่ง ทั้งหมดมันก็ต้อง165 บาทบ่เกินนี้ประมาณ160แต่ว่าบอกผีปอบนั่นแหม ปึ๊บ คิดดูเดี๋ยวเท่าไหร่รู้บ่180แล้วเดี๋ยวก็เลยฮะ เท่าไหร่นะคะมันก็ประมาณสิละ180ครับ ก็เลยไปเบิ่งตาชั่งแล้วก็เลยบอกว่าถ้างั้นเอาออกค่ะเอาออกลูกหนึ่ง เอาออกลูกหนึ่ง ให้ลูกเอาออกลูกหนึ่งค่ะมันก็เอาออกลูกหนึ่ง ปึ๊บ บัดนี้อันรุ่นพี่อยู่เฮ็ดงานทางดีๆมันก็เลยหันไปปึ๊บก็เลยหันมาเท่าไหร่คะ150ครับ เอามันเอาส้มยื่นให้เฮาละเด้บอกว่า150ก็ได้เฮ็ดหน้าแบบนี้ละ เฮ็ดหน้าแบบนี้ มันก็เลยเอากลับไปชั่งใหม่ปึ๊บ นี่ก็เลยบอกว่า150ได้ไงคะไม่ถึงกิโลกระเทยว่าจั่งซี้ละไม่ถึงกิโลอายุประมาณ20กว่านี่บักสันดานสิมาโกงกระเทยบอกคะผิดนะจ๊ะผิดคนจ้าผิดคนแป๊บหนึ่ง แม่มันก็เลยมาคิดให้เอาไปเอามา160ก็คือบ่ได้ส้มนั่นล่ะทั้งหมด160แม่ สิมาโกงผู้บริโภคได้จั่งใดคะ อย่าให้ปาระเบิดเด้บ่อยากสิเฮ็ดบาปแต่ห้ามเลยเด้ ห้าม แซ่บ กินเลย เกิดมากินเดี๋ยวกิน180กินคิดได้นั่นได้นะ เตี๋ยวไก่ เตี๋ยวไก่น้องเลิศ ปากซอยเนินผับบาน เป็ด น้องเปื่อย สองคำหมดเลยน้องไก่ ก็หิวหรือแซ่บ พ่อ
ว่าไง
ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนั้นที่อยู่ตรงไหนนะ ที่กรุงเทพน่ะ
ไอ้นี่ไงอะไรวะ เซ็นทรัลลาดพร้าว
มันบอกแซ่บแซ่บแซ่บคักร้านนั้น แซ่บหลาย
คนก็เยอะ
แต่อร่อยมากนะพ่อเนาะ
อืม
หัวไปอยู่คนเดียว
อยาก
เฟซไทม์หากัน เฟซไทม์หาสามี เหลือน้องง่ายเดี๋ยวมันก็เหลือน้องน้อย น้องง่ายสองคำ น้องน้อยก็ให้เกียรติละกันคำเดียวพอ เปื่อยแห้ง แซ่บมื้อนี้เศร้าเจ็บแขวแล้วก็เลยกินตะกะตะกามแบบคือเก่าเมื่อวานนี่เจ็บแขว ตะกะบ่ได้เลยเมื่อวานเนี่ย เป็นบีบดง
เงียบกิ๊บเลย
ไม่อย่าง
ฮะ
เวลากินเขาไม่ให้พูดมาก
ไม่ใช่หมายถึงหมา
มองหันมันเฮากันเสียงดังอึกกระทึกคึกโครมเนาะเดือกดื่นมันจะมาเฮาแนวใด แม่ก็เลยต้องอบรมบ่มนิสัยลูกๆนิดนึง รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี Dutdew เลี้ยงหมาเนี่ยก็บ่แม่นว่าโอทุกอย่างเด้ อีหยังคันผิดนี่เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เขาฮู้ว่านี่คือสิ่งที่ผิด เพราะว่าเฮาอยู่แบบนี้เนาะ เฮาอยู่บ้าน เฮาอยู่ทาวน์เฮาส์ สิมาเห่าแบบเสียงแบบว่า เอ้ย ที่แบบ 8 ล้านเอเคอร์เนี่ย คันอยู่บ้านกว้างมันเห่าไปเลย แต่บัดนี้เฮาไปเฮาก็ต้องเกรงใจข้างบ้าน แต่ดีเด้ ที่ข้างบ้านก็ดีดี เข้าใจ เข้าใจเฮา แต่เฮาก็ต้องมีความเกรงใจ ถึงเขาสิเข้าใจเฮาแนวใด เฮาก็ต้องมีความเกรงใจเขาไว้ก่อน เขาสิได้ยินหรือบ่ได้ยิน เขาสิรำคาญหรือบ่รำคาญ เฮาก็ต้องคิดว่าเขารำคาญเอาไว้ก่อน มันสิได้แบบว่า เนาะ ข้างบ้านก็เนาะ มันสิมาแบบว่าผิดกันบ่ได้ เฮาต้องแบบว่า โอเค ซึ่งกันและกัน เฮาต้องมีความเกรงใจต่อเพิ่นนะคะ คันข้างบ้านทั้งสองข้างอันดูอยู่กัน ก็ให้รู้ Dutdew เข้าใจและเกรงใจข้างบ้าน บักหมา จะสะดือเด้ หืม เดี๋ยวสิพาย้ายสำมะโนครัวไปอยู่วัดบุญสัมพันธ์เด้เดี๋ยวนี้ ห่วย คันดื้อหลายก็ได้ แต่ 7 นาที 15 แล้วเว้ย ข้าได้โดดอยู่ซอย ซอย ซอย พ่อแม่น้องฟังซอย ผู้สาวสาวน้อยบ่ฮู้จักก๋วยเตี๋ยวไก่ บัดพอเพิ่นถืกของใหญ่ เพิ่นก็เลยว่า โอ๊ก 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 อันนี้ก็ซอย สวัสดีค่ะ คือฮอดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ